สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาหมกหน่อไม้จ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้จ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ หมูของเรา หมูติดมันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเรามาหมกกันเลยจ้า นี่คือปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ ปรุงแล้วเรียบร้อย มีตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ ใส่หมูใส่ต้นหอมจ้า ก็มีแต่หมูแต่หน่อไม้ไปใส่หนอ หมกหน่อไม้ใส่หมู เครื่องปรุงเราก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็สิใส่ปลาแดกชูรสนี่ล่ะจ้า ใส่ผงนัว ผงนัวกับปลาแดกปลาร้าเนาะจ้าเนาะ ใบตองยาวเดี๋ยวเราค่อยไปตัดออกจ้ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เสียบปั๊บจ้า ขัดใหม่จ้ะ ขัดใหม่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็มาตัดออกนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราเฮ็ดไปทีละหมกจ้า กรรไกร อันนี้มันแข็งจ้ะ มันพับบ่ได้เนาะ ตัดทิ้งไปเลย ใบตองก็บ่งามดอกจ้า แทงผิด จึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราก็มาตัดนี่ออกจ้ะพี่น้อง ตัดออกมันจะได้สวยงามนะคะ แต่เฮาเฮ็ดกินเองบ่ต้องเน้นสวยก็ได้จ้ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ตัดออกจ้า นี่ค่ะ ตูดบิดตูดเบี้ยวเนี่ยก็ซ่างมันเนาะจ้า เฮากินเอง นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนสุกอีกทีหนึ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ ยังเหลือเยอะเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปนึ่งให้ดูจ้า ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหมกกันจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หมกหน่อไม้จ้า โอ้ย หอมๆ จ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้จ้า สุกแล้วเนาะจ้าเนาะ หมกหลายเลยจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาในเมนูหมกหน่อไม้จ้า โอ้ เว้าผิดเว้าถูกจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ จักฟ้าวไปไสเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ